วัดพระรูป วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2566 ห้องน้ำของวัดพระรูป สร้างโดยครอบครัวจงสุวรรณ ครอบครัวประกายหงษ์มณี จัดสร้างห้องน้ำพร้อมจัดสวนถวายวัดพระรูป อุทิศส่วนกุศลแด่ตระกูลตั้งตระกูลนายห้ามโปจงแซ่เลี้ยวร้านขายหนังสือพิมพ์ นางกิมเฮียงจงสุวรรณ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2555 ภายในห้องน้ำสะอาดสะอ้านตั้งแต่ปี 2555 ได้ทำความสะอาดอยู่ตลอด นี่ฮะ สร้างอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องวิภาดี ที่อยู่ประเทศอเมริกา ก็เป็นเจ้าภาพหลักนะฮะ ออกเงินสร้างห้องน้ำถวายวัดพระรูปอย่างดี